สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ฟาร์มไปถึงไหนแล้ว ก็กำลังเก็บของออกนะครับเนี่ยเก็บไปได้เยอะแล้ว ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะเห็นนะว่าตัวนี้มันจะมีกรงแล้วก็มีพวกปุ๋ยอะไรเงี้ยเต็มเลย แต่ตอนนี้ก็เก็บไปหมดแล้วนะครับ ก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะ พอถ้าเก็บเสร็จเนี่ยก็จะได้เอาตู้พวกนี้ออกมาล้างเนาะ มีทั้งหมดสี่ชุดนะ ตู้ชุดเนี่ย แต่ว่ามันเป็นตู้แบบตู้กุ้งเนาะ เป็นตู้กุ้งเก่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเลี้ยงเป็นปลาอะไรดี หรือว่าเพื่อนๆมีไอเดียอะไรแนะนำไหมครับว่าเลี้ยงปลาอะไรกันดี มีสี่ชุดเนาะ แล้วก็มีตู้ใหญ่เนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรนะ ไม่รู้จะเลี้ยงอะไรดีนะตู้ใหญ่เนี่ย เออ ก็มีตู้สี่สิบแปดอีกเนาะ อีกสองตู้ นี่นะมันเป็นตู้กุ้งเนาะสามชั้น แต่ผมก็ว่าจะว่าเลี้ยงปลาหางนกยูงนะ ปลาหางนกยูงปลาหมอสีได้ แล้วก็มีกุ้งบ้างนะ ก็โอเคนะ หรือว่าเพื่อนๆมีไอเดียไหนก็แนะนำด้วยนะครับ แล้วทีนี้ผมก็อยากมีเปิดเป็นร้านขายปลาด้วยเนาะ เออ ก็ว่าจะทำตู้ชุดยี่สิบสี่นิ้วหกใบเนาะ มาวางตรงนี้ เออ แล้วก็ทำเป็นตัว ยู แล้วก็มีตู้ด้านในด้านนอกเนาะ จะมีตู้นู้น แล้วก็มานี่นะครับ เป็นตัว ยู ส่วนตรงตู้เนี่ยมันก็จะเป็น เออไว้สำหรับปลาสวยงามเนาะ สักหกตู้ แล้วตรงนี้ก็เป็นอาจจะเป็นตู้ปลาหางนกยูงนะครับ พวกตู้ชุด โอเค ทีนี้ในฟาร์มมีอะไรบ้างตอนนี้ ผมก็จะพามาดูไส้เดือนน้ำที่ได้เพาะไว้นะ เพราะว่าเราจะทำฟาร์มปลาด้วยเนาะ ทำเป็นฟาร์มปลาแล้วก็ร้านขายปลาสวยงามด้วย ดังนั้นถ้าเราจะทำฟาร์มเนี่ยเราต้องมีอาหารให้เพียงพอนะ ลูกปลาจะได้โต ทีนี้ผมก็เลยมีเนี่ยไส้เดือนน้ำเพาะไส้เดือนน้ำไว้เนาะ ไว้อนุบาลพวกลูกปลากัด ลูกปลาหางนกยูงหรือว่าลูกปลาหมอสีอะไรเงี้ย อาจจะไม่เห็นนะครับ ไม่ได้เปิดแฟลชดูดีๆมันจะมีตัวไส้เดือนน้ำนะ ก็ถ้าหลังนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักเดือนครึ่งนะครับ ถึงจะเต็มรังเนาะ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยปล่อยไปน้อย ก็มีสองรังเนาะ ก็ต้องเพาะก็ต้องเพาะไปก่อนครับ เพราะว่าถ้ามีปลาแล้วอาหารเราไม่ทันเนี่ยมันก็ไม่ดีเนาะ ก็ต้องมีอาหารเหลือๆไว้ โอเค อันนี้เป็นอาหารสดหนึ่งอย่างนะครับ ไส้เดือนน้ำแล้วก็จะพามาดูนี่ เป็นเซตนี้ที่ผมทำไว้เนาะ พวกนี้ก็เป็นอาหารสดเหมือนกันนะครับ เป็น แมลงสาบ Red Runner เนาะนี่นะกล่องแรก Red Runner อันนี้ไว้เป็น แมลงเหยื่อเนาะให้พวกปลาหมอสี ปลามังกรหรือว่า พวกปลาสวยงามที่จะเอามาเปิดที่ร้านด้วยเนาะ ก็ คิดว่าจะ มีเป็นพวกปลาเปคูปลาออสการ์อะไรแบบนี้นะครับปลา alligator หรือว่าใครมี ปลาอะไรแนะนำว่าควรเลี้ยงสำหรับร้านขายปลาก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นแมลงสาบดูเบียเนาะก็จะตัวใหญ่กว่า ตัว Red Runner เนาะ Red Runner ก็จะเล็กกว่านะครับแล้วก็แพร่พันธุ์ไวกว่า ก็เหมาะสำหรับให้ เออปลาที่ยังมีขนาดไม่ใหญ่เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นดูเบียแต่ว่าเป็นดูเบียรุ่นเล็ก นี่นะครับอย่างต่อมาก็เป็น หนอนนก หนอนนกยักษ์ นี่นะครับหนอนนกยักษ์ ก็ต้องมี หลายๆอย่างนะครับ เผื่ออันไหนขาดจะได้ใช้อันนั้นแทน แล้วก็ ชุดพ่อแม่พันธุ์เราไม่ได้เอามาเยอะเนาะมันก็เลยต้องอาจจะต้อง ใช้เวลาพัก พักตัวหรือว่า เอ่อขยายพันธุ์สักพักหนึ่งเนาะอันนี้เป็นหนอนนกนะครับหนอนนกธรรมดา ไซส์ปกติเลย ก็ให้เป็น พวกลูกปลาได้ครับ ถ้าเราเพาะเองได้ก็ ให้ลูกปลาได้เต็มที่แล้วอัดได้เต็มที่ อาจจะเป็นลูกปลาหมอสีอะไรเงี้ยครับ ได้เหรอ โอเค ก็เป็นโซน อาหารสดเนาะที่เพาะเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นชั้นปลากัดเก่านะครับ เดี๋ยวพอเพาะเสร็จก็จะเอาขึ้นฟอร์มช่องเนี้ยแหละ ได้เยอะนะชั้นหนึ่งก็อาจจะ หกสิบกว่าตัว ส่วนตรงนี้นะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ ปลากัด มีทั้งหมดสี่สองคู่สี่ตัว อ่าสู่คู่แรกนะ คู่แรกนี่เป็นหูช้างทองนะแต่ว่าหูใหญ่มากจะให้ดูหูนี่ตัวเมียเนี่ย นี่ครับตัวเมีย ตัวผู้ หูใหญ่ๆเลยนะ ปลายังรุ่นๆอยู่เลยนะครับยังไม่เต็มฟอร์มเลย อันนี้ปลากัดสีทองดูนะครับดูเครื่องดูหาง อืม แต่ผมชอบตัวเมียนะสีทองตัวเนี้ยตัวเมียสวยมาก ตัวเมียอาจจะเป็นปลาเด็กกว่านะครับไซส์คนละไซส์เลย ก็เอามาขุนไว้เตรียมเพาะนะครับ เราก็ต้องมีอาหารให้เพียงพอนะ จะได้ อัดลูกปลาได้เต็มที่เลยเนาะเพราะว่าผมเคยเพาะแล้ว เอออาหารไม่พอเนี่ยลูกปลามันโตช้าเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยสวยด้วย ถ้าเรามีอาหารพร้อมก็ดีดีกว่าครับ เดี๋ยวก็อาจจะทำลายแดงเพิ่มสักหน่อยเนาะ แล้วก็พอเขาเริ่มโตเนี่ยก็จะให้ไส้เดือนน้ำเป็นหลัก นี่นะประมาณนี้เนาะสำหรับชั้นปลากัด ก็ส่วนที่เพาะเองที่ทำเป็นฟาร์มก็จะทำเป็น ปลากัดกับอาหารนกยูงเนาะแล้วก็ ลงเป็นพวกปลาสวยงามอีกสักหกชนิด เอามาเลี้ยงที่บ้านเนาะแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ครับ อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์เก่าครับกรองน้ำ โหลปลากัด นี่ นี่ก็เป็นอุปกรณ์เก่าเลยเนี่ย มีเยอะนะเดี๋ยวต้องมารื้อออกแล้วก็ดูว่ามีอะไรบ้าง ก็หลักๆก็ เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บของไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้รีบเพราะว่า ก็ช่วงหน้าหนาวด้วย เก็บของไปแล้วก็รอ เออ อาหารเหยื่อของเราเนาะเหยื่อสดของเราโต ถ้าย้ายได้สักสองกระบะอะไรเงี้ยครับมันก็จะต่อเป็นสี่เนาะแป๊บเดียวมันก็จะ ขยายพันธุ์เร็วแพร่พันธุ์เร็ว อืม เพื่อนๆมีอะไรแนะนำสำหรับคนจะเปิดฟาร์มปลาแล้วก็ร้านปลาสวยงามไปด้วยเนี่ย ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับว่าปลาอะไรควรเลี้ยงหรือว่าควรทำปลาอะไรเงี้ยครับควรจัดฟาร์มแบบไหน ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตเนาะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะใน อี พี ต่อๆไปว่า ไปถึงไหนแล้วจัดฟาร์มยังไง แล้วก็ลงปลาอะไรบ้าง เพาะปลาไปถึงไหนก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ